広い宇宙の数ある一つ、青い地球の広い世界で、小さな恋の思いは届く、小さな島のあなたのもとへ。あなたと出会い、時は流れる、思いを込めた手紙も増える。いつしか二人互いに響く、時に激しく、時に切なく、響くは遠く、遥か彼方へ。優しい歌は世界を変える。ほら、
เขินจัง
とって
Fuck my mom last night.
大 事な人ほど
Fuck.
すぐそばにいるの。
นึกออกปะมันคือการแทนค่าเข้าไป
ただ
แย่
あなたにだけ
มาก เดี๋ยวหนูจะลบคลิปนี้ทิ้งเลยโอ
届いてほしい。響け恋の歌。ほら
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
あなたは気づく、二人は歩く、暗い道でも日々照らす月、握りしめた手、離すことなく、思いは強く、永遠誓う、永遠の淵、きっと僕は言う、思い変わらず同じ言葉を、それでも足りず、涙に変わり喜びになり、言葉にできず、ただ抱きしめる、ただ抱きしめる。ほら、あなたにとって大事な人ほどすぐそばにいるの。ただあなたにだけ届いてほしい。響け恋の歌。ほらほほら響け恋の歌。夢ならば覚めないで、夢ならば覚めないで、あなたと過ごした時永遠の星となる。ほらあなたにとって大事な人ほどすぐそばにいるの。ただあなたにだけ届いてほしい。響け恋の歌。ほらほらほら響け恋の歌。
อัดยังวะ อ้าว Wow. Happy Birthday ครับ ขอให้มีความสุขมากๆครับก๊อต ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับผม มีเงินใช้ไม่ขาดสาย แต่ถ้ามีเยอะเกินไปก็เอามาแบ่งกันบ้างก็ได้นะครับ ก่อนจบผมก็มีข้อความบางอย่างอยากจะบอกลูกพี่ก๊อตนะครับผม แต่ว่าลูกพี่ก๊อตต้องไปหาคำตอบเอาเองนะครับผม ผมจะใบ้ไว้ให้ เอาเลยนะครับ นี่ครับ
มีบางคำข้างในหัวใจ จะเป็นไรไหมถ้าหากวันนี้ขอถามเธอ อยากจะรู้จัก กับเธอจะได้ไหม อยากมาหาเธอ ฉันควรทำอย่างไร
อันนี้มันเกินอะ รวมคำเอาเองนะ มีความสุขมากๆครับ
Happy Birthday นะครับลูกพี่ก๊อตก็ ขอให้มีความสุขแล้วก็คิดอะไรให้สมหวัง ทุกๆอย่างนะครับผม ขอให้ทุกวันใจดีกับลูกพี่ก๊อตนะครับผมเป็นเชฟมือหนึ่งทำอาหารให้ผมกินด้วยนะครับ แล้วก็นี่เค้ก ผมซื้อมากินเองครับผม ขอให้มีความสุขมากครับ
อยากจะขอดาวจากฟ้าทุกดวงดาราให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดียังมีเรื่องร้ายให้เธอเจอสิ่งที่ดี ให้ เธอโปรดจงโชคดี ให้เธอเจอคนที่ ดี โอเคค่ะสกอต ขอให้มีความสุขมาก ๆ ในวันเกิดนะคะ Happy birthday to you นะคะ อายุวัณโณสุขังพลังด้วยรักจากตัวเอง
ลืมแล้วอะ ไม่รู้แหละ แต่ พี่รักน้องนะครับสุขสันต์วันเกิด ขอให้มันเป็นปีที่ดีนะ Happy Birthday ไอ้หนู
ก็สุขสันต์วันเกิดนะคะสกอต Happy birthday ก็ขอให้ปีนี้เป็นวันเกิดที่มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อะไรที่เบาได้ก็เบา อะไรที่มันเลิกได้ก็เลิกเนาะ อะไรที่มันไม่ดี ก็ช่วงล่างก็เบาๆหน่อย เราไม่เคยแผ่วในเรื่องเนี้ยเอาจริงๆก็ ไม่รู้จะพูดอะไร ขอให้เป็นคนดี เลิกเป็นสลิ่ม ขอให้ทำตัวน่ารักน่ารักแบบนี้ แต่ว่าเลิกโรคจิตหน่อยก็ดี
สกอต Happy Birthday นะ Happy Birthday
HBD ก๊อต มึงเป็นเพื่อนที่ดีมาก และขอให้ดีต่อไป ขอให้โชคดี มีแต่อะไรดีๆเข้ามาในชีวิต พวกกูไงเหี้ย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาอวยพรวันเกิดให้ก๊อตกันก็ขอให้มีความสุขมากๆตั้งใจเรียนมีเพื่อนดีๆคบเพื่อนดีๆขอให้จบปี 4นะคะแล้วก็ขอให้เปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับคุณก๊อตก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆ แล้วก็เจอเพื่อนดีๆ เจอคนดีๆ ปลอดภัยจากโรคทั้งหลายทั้งปวงโควิดก็ขอให้ปลอดภัยแล้วก็มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม
Happy Birthday นะก๊อตขอให้มีความสุขมากๆอายุ18หรือ19ก็ไม่รู้ รอให้น้อยๆลงหน่อยนะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เรียนเก่งๆ ได้เกรดสูงๆ ขอมีผู้สาวมาจีบเยอะๆนะจ๊ะ ไม่รู้จะอวยพรแล้วนะมาแค่นี้แหละ ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆ รอแล้วต่อไปแบบนี้เรื่อยๆนะจ๊ะ ไปละ บ๊ายบาย
HBD นะเพื่อนก๊อตขอให้มีความสุขมากๆนะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง ตลอดไปเลยนะเพื่อน
Happy Birthday มีความสุขมากๆนะสกอตปีนี้เพื่อนๆทุกคนช่วยกันทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมากันตั้งใจมาก ขอให้มีความสุขมากๆร่ำรวยร่ำรวย แล้วก็มีอะไรก็คือมาคุยกันได้ตลอด โอ๊ยโอ๊ยแมวกัด แม่มีความสุขมากๆ ขอให้ ทุกๆวันเป็นวันที่ดีนะคะไอ้อ้วน แล้วก็ เป็นคนดีขึ้นมาอีกนิดนึง แค่นี้แหละ บ๊ายบาย
เขินจัง
แย่มากเดี๋ยวหนูจะลบคลิปนี้ทิ้งเลยโอ้